เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในพระราชวังที่พระราชาจอร์จที่ สิบสาม ได้ทรงกระทำ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บพระศพของพระราชินีแคทเธอรีนา การทำพิธีฟื้นคืนชีพของพระราชินีด้วยเลือดของมนุษย์จากแม่มดกูกูกากา รวมทั้งการกินเลือดมนุษย์ของพระเจ้าจอร์จที่ สิบสาม ทุกเรื่องราวนี้เจ้าหญิง สิบสาม ไม่เคยได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดเลย อาจเป็นเพราะเจ้าหญิง สิบสาม นั้นยังเป็นเด็กและเล็กที่สุด อีกทั้งเจ้าหญิง สิบสาม ไม่ได้เป็นที่สนใจของพระเจ้าจอร์จที่ สิบสาม และพี่ๆทั้ง สิบสอง พระองค์ของเจ้าหญิง สิบสาม ด้วย เพราะว่าเจ้าหญิง สิบสาม ก็เติบโตขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยว มีเพียงพระพี่เลี้ยงสองสามคนที่คอยดูแลเจ้าหญิง สิบสาม เจ้าหญิงจึงเติบโตมากับธรรมชาติและสิงสาราสัตว์เป็นเพื่อนเล่น วันหนึ่ง เจ้าหญิง สิบสาม วิ่งเล่นเพลินๆอยู่ในสวนดอกไม้ตามเคย เจ้าหญิง สิบสาม มองเห็นเจ้านกน้อยตัวหนึ่งบินมาที่ต้นไม้ เจ้านกน้อยตัวนั้นบินล่วงหล่นลงมาตรงหน้าของเจ้าหญิง สิบสาม เจ้าหญิงจึงอุ้มเจ้านกน้อยตัวนั้นขึ้นมา เจ้านกน้อยมีอาการอ่อนแรง ตัวร้อน ตัวสั่น และผอมโซ โถ เจ้านกน้อย เป็นอะไรเนี่ย ทำไมตัวของเจ้าช่างร้อนแบบนี้ล่ะ ดูสิ ตัวก็ผอม แทบจะไม่มีแรงอยู่แล้ว มานี่มา มาอยู่กับฉันนะ ฉันจะเลี้ยงดูเจ้าเอง เจ้าหญิง สิบสาม หาอาหารและน้ำให้เจ้านกน้อยตัวนั้นกิน เจ้านกน้อยรีบกินน้ำและอาหารด้วยความหิวโหย เจ้าหญิง สิบสาม ยิ้มอย่างดีใจ แล้วเจ้านกน้อยตัวนั้นก็บินหนีไป เดี๋ยวสิ เจ้านกน้อย เจ้านกน้อย รอก่อนสิ อย่าเพิ่งไป เจ้าหญิง สิบสาม วิ่งตามเจ้านกน้อยไปเรื่อยๆ จนไม่รู้ตัวเลยว่าวิ่งมาไกลแค่ไหน เจ้าหญิง สิบสาม เห็นเจ้านกน้อยบินข้ามกำแพงไป เจ้าหญิงแปลกใจที่พบว่ามีกำแพงขนาดสูงใหญ่มาขวางกั้นอยู่ตรงหน้า เพราะว่าเจ้าหญิงไม่เคยออกมาไกลจากพระราชวังขนาดนี้ เพราะที่นี่มันคือกำแพงของพระราชวัง เจ้าหญิง สิบสาม ไม่รู้ว่าข้างนอกกำแพงนั้นมีอะไร เจ้าหญิงหวังเพียงว่าจะตามหาเจ้านกน้อยตัวนั้นไปเท่านั้นเอง เจ้าหญิง สิบสาม เดินลัดเลาะไปตามกำแพงสูงนั้น และแล้วเจ้าหญิง สิบสาม ก็ได้พบกับช่องเล็กๆ ที่ดูเหมือนเป็นรอยแยก รอยผุพัง ที่สัตว์ตัวเล็กๆ สามารถเดินผ่านไปมาได้ เจ้าหญิง สิบสาม ก้มลง และมุดลอดรูกำแพงนั้น ออกมาอีกฝั่งของกำแพงพระราชวัง แล้วเจ้าหญิง สิบสาม ก็ต้องประหลาดใจ เมื่อสิ่งที่พบอยู่ตรงหน้าของอีกฟากหนึ่งของกำแพง ช่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ด้านในกำแพงที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ผืนหญ้า ต้นไม้เขียวขจี แต่ด้านนอกของกำแพงมีแต่ความแห้งแล้ง ความกันดาร ผืนดินมีแต่สีน้ำตาล ความแล้งที่แทบจะไม่มีต้นไม้สักต้น และอากาศก็ร้อนมาก เจ้าหญิง สิบสาม ไม่เข้าใจว่าแค่กำแพงที่กั้นขวางนี้ มันมีความแตกต่างกันได้มากมายถึงเพียงนี้ ตอนนี้ในใจของเจ้าหญิง สิบสาม มีคำถามมากมาย เจ้าหญิงอยากรู้ว่าที่นี่มันคือที่ไหนกัน เจ้าหญิงพยายามมองหาเจ้านกน้อย แต่ตอนนี้เจ้านกน้อยก็ได้บินหนีหายไปซะแล้ว ขณะที่เจ้าหญิง สิบสาม กำลังจะกลับเข้าไปอีกด้านหนึ่งของกำแพง ก็มีเสียงเรียกจากข้างหลัง นางฟ้า นั่นนางฟ้าอยู่ตรงนั้น เจ้าหญิง สิบสาม หันไปตามเสียงนั้น เจ้าหญิงเห็นเด็กสาวรุ่นราวคราวเดียวกับเจ้าหญิง แต่เนื้อตัวดูซูบผอม และสีผิวก็ดำคล้ำ เธอชื่อว่าซาร่า ซาร่าคิดว่าเจ้าหญิง สิบสาม เป็นนางฟ้า เพราะมีร่างกายผิวพรรณที่ขาวใส หน้าตาสดสวย อีกทั้งยังแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สวยงาม ผิดกับคนทั่วๆไปที่สวมใส่แต่เสื้อผ้าที่เก่าขาดและดูสกปรก หญิงสาวทั้งสองต่างงงและตกใจพอๆกันที่เห็นแต่ละฝ่าย ฉันไม่ใช่นางฟ้าหรอกนะ ฉันก็เป็นคนนี่แหละ ฉันชื่อสิบสาม แล้วเธอล่ะชื่ออะไร จริงเหรอ แทบไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าจะมีคนแบบเธออยู่บนโลกใบนี้น่ะ คนแบบฉัน มันเป็นยังไงหรอ ก็แบบที่เธอน่ะ สวย ผิวขาว แล้วก็ยังเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ ช่างสวยงามราวกับนางฟ้าเลยนะสิ นี่เธอ เอ่อ ชื่ออะไรนะ ฉันชื่อซาร่า อืม ซาร่า บ้านเธออยู่ที่นี่เหรอ ตรงนู้นน่ะ ใกล้ๆกับภูเขานั่นแหละคือบ้านของฉัน แต่วันเนี้ย ฉันออกมาหาขุดทองคำเพื่อจะเอาไปให้พระราชาน่ะ วันเนี้ยยังหาไม่ได้เลย ฉันก็เลยมาไกลไปหน่อยน่ะ พระราชาเหรอ ใช่นะสิ พระราชาจอร์จที่สิบสามต้องการทองคำไปทำพระราชินีทองคำ พระราชินีที่สิ้นพระชนม์เพราะให้กำเนิดลูกคนที่สิบสามน่ะ เจ้าหญิงสิบสามน่ะเหรอ เจ้าหญิงสิบสามไม่มีหรอก เจ้าหญิงมีแค่สิบสองพระองค์ นี่เธอเป็นคนเมืองนี้หรือเปล่าเนี่ย เออ เออแล้ว เจ้าหญิงสิบสามไปไหนล่ะ ไม่รู้สินะ ไม่เคยมีใครพูดถึงนี่ ว่าเจ้าหญิงสิบสามหายไปไหน เห็นพ่อกับแม่ของฉันบอกว่า พอพระราชินีให้กำเนิดลูกคนที่สิบสามก็สิ้นพระชนม์ต่อมาพระราชาก็ให้ทำพิธีฟื้นคืนชีพพระราชินี โดยให้นำเลือดไปให้กับพระราชินี แต่ก็ไม่เคยมีใครพูดถึงเจ้าหญิงองค์ที่สิบสามเลยนะ ฉันน่ะก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าเจ้าหญิงสิบสามหายไปไหน แต่ก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันเลย เจ้าหญิงสิบสามรู้สึกโดดเดี่ยวและอ้างว้างเข้าไปใหญ่ เพราะนอกจากพระราชาผู้เป็นพ่อและพี่ๆทั้งสิบสองจะไม่เคยสนใจเจ้าหญิงแล้ว ตอนนี้ก็เหมือนไม่มีใครรู้จักเจ้าหญิงสิบสามเลย เจ้าหญิงรู้สึกเหมือนว่าตัวเองไม่มีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้เลย เจ้าหญิงสิบสามน้ำตาไหลออกมา นี่เธอ เธอเป็นอะไรอ่ะ เธอร้องไห้ทำไม ฉัน ฉัน เออ ฉันสงสารเจ้าหญิงสิบสามน่ะ